และนี่ก็คือวิธีการปรับตัวสำหรับการเรียนออนไลน์ในยุคโควิด หนึ่ง ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น
Hello bro, what's up man? Oh yeah. Yeah.
สอง ไม่ควรทำกิจกรรมอย่างอื่นในระหว่างเรียน สาม ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียน สี่ ไม่ควรหลับระหว่างการเรียน ห้า ควรตั้งใจฟังสิ่งที่อาจารย์กำลังพูด สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนงานนี้ก็ส่งวันจันทร์นะครับ
อ่าอาจารย์ครับอาจารย์ครับ ส่งส่งงานวันไหนครับ